มันมาทำอะไรอะคะพ่อ หรือว่ามันเป็นนาของมัน ก็ได้ภาพเขา เปิดหน้าปิดหน้า ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่บนเรือประมงค่ะกำลังมุ่งหน้านะคะไปบริเวณที่ปากอ่าวคุ้งกระเบนค่ะที่ได้รับรายงานจากแหล่งข่าวนะคะว่ามีแมงกะพรุนนับแสนตัวค่ะปรากฏตัวให้เห็นบริเวณนั้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่นั่นจะมีจริงอย่างที่เขาแจ้งหรือเปล่า
อ๋อ
แมงกะพรุนจริงอะ
จริงจริงจริงเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้น้ำนิ่ง
ครับครับครับ
เดี๋ยวก็ถ่าย
นี่คือภาพของแมงกระพรุนถ้วยจำนวนมากกว่าแสนตัวที่กำลังลอยอยู่บริเวณทะเลบ้านหัวแหลมหมู่ที่เจ็ดตำบลสนามชัยอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีโดยแมงกระพรุนถ้วยมีสีสันที่แตกต่างกันไปเช่นสีขาวและสีน้ำตาลซึ่งแมงกระพรุนถ้วยดังกล่าวมีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ลอยอยู่บนผิวทะเลเป็นจำนวนมากและจากการที่แมงกระพรุนถ้วยนับแสนตัวได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ปากอ่าวคุ้งกระเบนและพื้นที่ใกล้เคียงนั้นก็ได้สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านและชาวประมงในพื้นที่เป็นอย่างมาก ซึ่งตามปกติฝูงแมงกระพรุนจะลอยเป็นปกติในช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนของทุกปี ส่วนชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงที่ทราบข่าวต่างนั่งเรือมาตักเพื่อนำไปขายและนำไปบริโภค ราคาของแมงกระพรุนที่ตักได้อยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาท ทางด้านนายคำนึงชำนาญชนอายุ ห้าสิบสี่ ปี เจ้าของเรือพงวารี ซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องปกติที่จะมีแมงกระพรุนลอยอยู่ทั่วผิวน้ำในพื้นที่บริเวณนี้และโดยรอบ ซึ่งปกติทุกช่วงปลายฝนต้นหนาว มักจะมีแมงกระพรุนลอยให้เห็น ไม่ใช่เหตุการณ์ผิดปกติของชาวบ้าน มีฝูงแมงกระพรุนมากกว่าแสนตัว ลอยตัวสร้างความสวยงามตามธรรมชาติ แต่ในปีนี้มีมากขึ้นกว่าทุกปีและมีข้อควรระวังสำหรับการชมแมงกระพรุนสำหรับผู้ที่ชม ควรอยู่ในระยะไกล ไม่ควรลงน้ำ เพราะไม่สามารถสังเกตเห็นหนวดของมันได้ มีความยาวและใสมาก หนวดที่ขาดยังสามารถทำอันตรายได้ ควรระมัดระวังในการชมแมงกระพรุนค่ะ
ค่ะแมงกะพรุนที่เราเห็นเนี่ยปกติเขามาทุกปีไหมคะ
มาทุกปีอะแต่ปีนี้มันจะมาเยอะกว่าทุกปีอะ
แล้วปกติมันมาช่วงเดือนไหนอะคะ
เนี่ย ในเดือนเนี้ยเดือนเนี้ยหน้าเนี้ยที่มา
อ๋อหน้านี้เลยเนาะ
จะเป็นหน้านี้
แล้วแล้วแล้วมีคนเขาทราบไหมว่าปกติเขามาทำอะไรอะคะหรือว่าเขาไม่เป็นหน้าของเขาอยู่แล้ว
เอ้ก็มันเป็นหน้าเขามั่งถึงหน้าเขาก็จะมาเงี้ย มาทุกปีเลยอะแต่ว่าปีนี้แลว่าหนาวกว่าทุกปีนะ
อ๋ออากาศหนาวกว่าก็เลยมาเยอะงี้ป่ะคะ
จะไม่รู้มันเกี่ยวอะไร
เออ
ตอนนี้เขาขึ้นมาประมาณกี่วันแล้วครับเนี่ยที่เห็นเยอะๆ
เขาจะมา โอ้ยขึ้นมาเป็นเดือนแล้วเป็นเดือนแล้วแต่
อ๋อ
เห็นที่ออกโทรทัศน์ด้วยขึ้นที่นู่นที่นี่ก็ที่เนี้ยเยอะว่าที่ที่เขาออกโทรทัศน์อีก
จริงเหรอคะ
ประมาณประมาณกี่ตัวครับที่เห็นเห็น
โอ้มันมากไม่รู้บอกมันถูกอ่ะมัน
มันประมาณไม่ได้เนาะ
ยิงออกไป ยิงออกไปลึกวันนี้ยิงหนาวันนี้นะเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันแค่แค่น้อยนะ
อ๋อ
แต่ยากจะดูว่าแต่ยากจะเห็นเยอะๆเอาต้องมาตอนเที่ยงเนี้ยแดดดีๆมันจะขึ้นเป็นแผ่นเลยขึ้นแบบว่า น้ำแห้งเลยแหละ
เออ
<laughs> ขึ้น
แล้วแมงกะพรุนนี่มันมันเป็นแมงกะพรุนชนิดไหนอะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้ที่เห็นเนี่ยแมงแมงแมงกะพรุนถ้วย
มีมีพิษไหมคะไม่มีพิษเนาะ
มันก็ขันกันนะแต่มันไม่ไม่พิษไม่ร้ายแรงอะถ้าจะร้ายแรงอย่าเป็นพวกกระพุนที่มันเป็นมีสายเขียวๆอย่างนั้นสายยาวๆสายม่วงๆงั้นอ่ะงั้นโดนไม่ได้เลยโดนปั๊บก็จุกเลยไหม้เลยนะ
อ๋อ
ถือว่าโดนแล้ว ตายอะไรนะเนี่ย
อันนี้ก็คือแค่มีพิษแต่ว่าไม่ถึงกับร้ายแรงใช่ไหม
มันคันอย่างเดียวอย่างนี้มันโดนก็คัน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณที่แมงกระพรุนนะคะได้ปรากฏตัวนับแสนตัวเลยค่ะต้องบอกว่านี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามปกติค่ะแต่ว่าปีนี้นะคะชาวบ้านที่นี่บอกว่ามากเป็นพิเศษค่ะอาจจะเป็นปรากฏการณ์อะไรที่กำลังบอกมนุษย์เราอยู่หรือเปล่าอันนี้ต้องกลับไปคิดกันดูนะคะ